ต้องมี workflow เพื่อทำให้อาหารของเรารวดเร็วไม่สะดุดไม่ใช่ว่าทุกอย่างทำเสร็จแล้วส่งไปข้างหน้าอันเดียวเลย อย่างนี้ข้างหน้าจะตัน ก่อนเปิดร้านผมต้องคิดแล้ว เวลาออเดอร์เข้ามาใช่ไหม เราต้องการอะไรมั่ง ทุกอย่างที่เราคิดต้องอยู่รอบเราเลย then list ออกมาถ่ายรูปด้วยว่า station นี้มีอุปกรณ์อันนี้นะ ถ่ายรูปเลยนะซบแปะเข้าไปที่กำแพง คนไหนมาต่อจากห้องครัวนี้เขาต้องจัดเหมือนกันก่อนกลับบ้านซบพรุ่งนี้มาอุปกรณ์อยู่นี่แล้ว ระหว่าง station น่ะเขาประสานงานยังไงก็ต้องดูด้วยเหมือนกัน ผมทำบางส่วน ฝั่งนู้นทำบางส่วนส่งให้ผม ผมประกอบส่งออกไปข้างนอก ไม่ใช่ว่าทุกอย่างทำเสร็จแล้วส่งไปข้างหน้าอันเดียวเลย อย่างนี้ข้างหน้าจะตัน อาหารจะไม่มีที่วางอะไรเงี้ย มาตรฐานของโลกนะครับระหว่างตรงกลางที่เดินนะครับอยู่อยู่ในประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตร หนึ่งร้อยห้าสิบ เซน แต่ว่าณเวลานี้พื้นที่มันเล็กลงนะครับ เล็กสุดนะที่แนะนำได้คือประมาณ หนึ่ง เมตรถึง หนึ่งจุดสอง เมตรยังพอได้อยู่ น้อยกว่า หนึ่งจุดสอง เมตรแล้วจะมีปัญหาแล้ว ตรงกลางนะครับจริงๆนะต้องเดินได้ สอง คน ไม่ใช่ว่าต้องหลบตัวสุดท้ายนะครับเวลาเราอยากเปิดร้านอาหารธุรกิจนะครับเราต้องตีคอนเซปต์ออกมาก่อน ว่าเราอยากขายของแบบไหนสไตล์แบบไหน ฟันธงแล้ว confirm แล้วเราค่อยมาคิดเมนูที่เหมาะสม แล้วค่อยหาอุปกรณ์เข้ามา support เมนูที่เราอยากขาย ไม่ใช่กลับกันว่าสร้างอุปกรณ์ขึ้นมาก่อน ค่อยคิดคอนเซปต์ค่อยมาคิดเมนูมันไม่ใช่ครับ ทุกอย่างต้องฟันธงก่อนก็มาหาอุปกรณ์